คุณเรียน E-Learning สายไหน สายขยัน สายกิน สายหลับ สายชิ่ง สายปาร์ตี้ สายเล่นของ
โอมจุกเข้าหัว เข้าหัว
สายหลอน สายเปย์ สายไปแล้วที่เธอจะกลับมา แล้วทุกคนล่ะ เป็นสายไหนกันบ้าง ร่วมกิจกรรมลุ้นรับ Gift Voucher เพียงถ่ายรูปคู่หรือวิดีโอกับคอร์สเรียนออนไลน์ในแพลตฟอร์ม Fast Learn 10x คอมเมนต์ใต้โพสต์ พร้อมแชร์เป็นสาธารณะ และติด #learningstyle ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 1 กันยายน 2565 แล้วเจอกันนะ